ก็อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนครับผมปาล์มปอมกัสยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส เอส Lane to PALMGOD CH นะครับผมนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Blue Archive ครับผมเกมคลิปที่สองของเกมนี้นะครับกับเวลา หกโมงยี่สิบสี่ กูตื่นขึ้นมาทำอะไรไม่รู้นะครับอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวกูก็จะไปใส่บาตรกับพระนะครับ <laughs> เดี๋ยวกูอาจจะไปใส่บาตรนะครับไม่ใส่บาตรแล้ววันนี้นะครับเป็นคลิปคอนเทนต์การสุ่มกาชา Blue Archive นะครับผมนะและกาชาที่เราจะมาสุ่มในวันนี้นะฮะนั่นก็คือตู้ของอุยกับฮินาตะครับผมใช่ครับวันนี้เราจะมาสุ่มนะครับในในโหมดหนึ่งร้อยโลนะครับหนึ่งร้อยโลตัวนี้นะครับใครเห็นไหมเป็นลางๆผมไม่ได้เปิดไอ้ตัว looking อ่าไอ้ตัว looking ขาวๆมานะครับผมอ่ะดองตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้วันนี้วันที่แปดครับแปดกุมภาพันธ์เวลาหกโมงยี่สิบห้ากูตื่นมาทำอะไรไม่รู้นะครับตื่นขึ้นมาทำเหี้ยอะไรไม่รู้เฮ้ยเวลาคนปกติเขานอนกันส่วนกูอะเวลาเนี้ยพี่อะยังนอนอยู่นะครับ <laughs> กูตื่นอีกทีอะเก้าโมงสิบโมงก็เลยเออวันนี้ขอพิเศษหน่อยมาเปิดกาชาหน่อยมาและก่อนที่เราจะไปเปิดกาชาเกลือกันอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะฮะช่อง เอส เอส Lane to PALMGOD CH และเราไปเปิดกันครับผมสิบโลมาเกลือข้ามไม่เกลือข้ามเกลืออะไรวะมาคุณรอวันนี้วันนั้นขอม่วงโดนแน่สองร้อยโลโดนแน่ๆสองร้อยโลเลขขัดดวงไปก่อนสองร้อยเลขขัดดวงไปก่อน
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
พ่อแม่พี่ตื่นพอดีนะฮะ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
มา อีกสิบโลไปเริ่ม
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
เปอร์เซ็นต์ มาสามสิบโล
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
เริ่ม โอ้โห
ミレニアム学園、
ภาพที่หาเห็นได้ง่ายภาพที่หาเห็นได้ง่าย
音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、
สี่สิบโล
ここに来ました。説明や解説が必要
ไป
なら、私に任せてください。
ห้าสิบโล เร็วๆโอเคขอม่วงให้หน่อยเถอะนะขอเห็นม่วงหน่อยเถอะ โอ้ยน้อย
本の中の物語。
จะได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
小さいからってなめないで。将来性はものすごいんだから。
ห้าสิบ หกสิบ
自警団任務の延長ですね。
สูตรพี่มันเป็นอะไรวะ
小さいからってなめないで。
สูตรสองร้อยไม่ได้
将来性はものすごいんだから。
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งไปเปลี่ยน แอล ทู ดี แป๊บมา รอบนี้จัดเป็น แอล ทู ดี แอล ทู ดี สุดกระตกนี่แหละมา เร็วอีกสี่สิบโล หกสิบไป เจ็ดสิบ หุ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ๋อสระอู <laughs> ยอยักษ์โอ้ my god เขียนสระอูไม่ติด มา มาแล้วหนึ่งตัวตัวที่สอง
小さいからってなめないで。
ภูเขา
将来性はものすごいんだから。
น้ำตก ภูเขาน้ำตก ภูเขาน้ำตก
私のことを探してくれてたの？一緒に美味しいもの食べに行こうよ。
โอ้ยพระเจ้า พระเจ้าแม่งไม่ใจดีกับผมทุกคน พระเจ้าแม่งไม่ใจดีกับกูโอ้ยกลับมาสู่เลข โดนแน่ๆโดนแน่ๆสองร้อยโล
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ชัดเจน
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
ไปเร็วๆนะไปเร็วๆมันต้องอย่างนี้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  มันต้องอย่างนี้ อะไรไม่รู้มา มันต้องอย่างนี้ยาวๆมาตัวที่สี่
ミレニアム学園。
หนึ่ง
浦和花子です。
สอง
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
สาม ภูเขาน้ำตก เรียบร้อย เรียบร้อย
ごきげんよう、先生。
เรียบร้อยเกลือ
試練が怖いとき、苦難に負けそうなとき、
สองร้อยโล โดนแน่ไอ้ปาล์ม
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
โดนโดนแล้วล่ะ อ้อย โอ้ยเพชรเข้าเส้น มา เพชรเข้าเส้น กูบอกแล้ว เพชรต้องมา เพชรต้องมา มาเลยเหอะสองตัวขอสองตัว อืมอืมมันต้องอย่างนี้
白津あずさ。
อาซึสะ
最近トリニティ。
総合学園に転校。
อีกใบหนึ่งข้ามเลย มิลเลเนียนปักปักบาม วัตเตอร์ เดี๋ยวลูก
リミドにジョブチェンジしても
ตอนกูทำคลิปสุ่มอลิสชุดเมดใช่ไหม
アリスはアリスです。見ていてください、
ไม่ออกเว้ยทุกคน
先生。
แปลกปะ มาออกตู้นี้เว้ย <laughs> ตอนผมทำตู้อลิสชุดเมดนะจำได้ไหมเมื่อสามเดือนที่แล้วอ่ะ สุ่มไม่ออก แต่พอมาเปิดตู้ชุดว่ายน้ำออกมาเฉย โอเค ดี เยี่ยม ดีผมจะไปอัพอาซึสะเป็น สี่ดาว <laughs> มา มันต้องมาติดติดกันสามครั้งติดละสามครั้งติดละ สามครั้งติดละมันมาแบบสามครั้งติดละทุกคน มา ตัวเดียว
条件はクリアされました。
ภูเขาทะเลน้ำตก ทรินิตี้ เรียบร้อย สรุป
トリニティ総合学園
ส <laughs> กุระโกะ
シスターフット所属の
โอ้ยได้แม่ชี
歌住桜子です。
ได้แม่ชี
日々に安寧があらんことを。
เก้าพันห้าร้อยโอ้ยเกลืออีกแล้วจ้า โอ้ยกลับสู่โลกเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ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 มาว่ะโลแรก อุ้ยอุ้ย
私の名前は
อาซึโกะ
はかり敦子。先生は
โอ้ยจากเกลือไหมเนี่ยกูมาอีกรอบนึงมา
私に何を望むの？それが私にできることならいいけど。
ขอสองตัว ตัวเดียว ไปที่เจ็ดไปซ้ำ
白衣の天使が。
ภูเขาทะเลน้ำตก วิลเลเนียนเอาข้อปฏิบัติการโทคิ <laughs> โอ้ย
こんにちは、先生。
อะไรจะ เนี่ยเหมือนกันทำคลิปสุ่มอลิสชุดเมด
トキです。潜入用衣装に身を包んだエージェントとしての真髄、
ไม่ออก ทำคลิปสุ่มโทคิชุดเมด
お見せしましょう。
ชุดไอ้ยชุดเมดดิชุดบันนิโกไม่ออกมาออกตู้นี้ เป็นไง พี่อย่างเกลือเลยนี่กลับสู่โลกที่ฉันอยู่แล้ว สามร้อยดีสปอร์ต
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ร้อยห้าสิบแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยโดนการันตีแน่กู <laughs> อะไรเธอนะ
あの、私が来ても
เราเสียแล้ว
よかったんでしょうか。
การันตีแน่
邪魔だと思いましたら、い、いつでも
เอาทำคลิปอยู่จ้า
おっしゃってください。
จะนอนต่ออยู่
ごきげんよう。自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
เกลือแน่
いくらでも協力します。
โดนแน่ สองร้อยโล ว่าอะไรไม่รู้ สปาไหม เออไม่สปา
本の中の物語のように私たちの物語が始まります。
ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ โอ้โหการันตีจ้า
怪我をされた方はいらっしゃいま小さいからってなめないで。
อะไรก็จะโดนไปถึงไกลขนาดนี้วะ
将来性はものすごいんだから。
ไม่พอแป๊บอีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียว กูต้องการอีกแค่ไม่กี่โลเอง กูต้องการแค่ร้อยโลเองไอ้บ้าเชี่ยเพชรประมาณหมื่นผม ตอนนี้ตัวละอยู่หกตอนนี้กำลังจะเหลืออยู่หกเม็ดเรียบร้อยโดนขุดเลือดขุดเนื้อฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าไปการันตี Welcome ปาล์มก็อต to สองร้อยโลจ้า
今から何をすればいいの？
เรียบร้อยจ้าสองร้อย Welcome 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 เอส เอส Lane to PALMGOD CH to สองร้อยโลจ้ะทุกคนจ้า Very good มาเฮ้ยผลสรุปครับเดินการันตีจ้า หนึ่งพันสองร้อย เพชรกับอีกหนึ่งร้อยโลฟรีกูโดนการันตีไอ้บ้าไอ้เหี้ยมาเปิดรับอุ้ยชุดว่ายน้ำเรียบร้อยจ้ะ
はい。
เรียบร้อยครับทุกคนครับ
ただでさえ
การันตีครับ
外は苦手なのに。
นี่ครับ โอ้ยกูหนาวไอ้สัส
暑いし、
โอ้ย
ジメジメしてるし。
เปิดการชาตอนหนาวอ่ะแบบเข้ากระดูกสันหลังอ่ะ
これだから夏は。
หนาวนี่ครับการันตีจ้าและเพชรเหลืออยู่หกก้อน very good นะครับสุดยอดจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาเล่าผลประกอบการกันเถอะว่าผมได้อะไรมาบ้างนะฮะได้อาซุสะมาหนึ่งโลใช่ไหมวะนี่ได้มาหนึ่งโลนะครับได้มาหนึ่งตัวอาซุสะได้มาหนึ่งตัวนี่ผมได้อลิสุชุดธรรมดาแล้วนะแล้วก็มีเอ่อมีตัวนี้อิซุมิอีกหนึ่งตัวมีมิโดริอ่ามีซากุระโกะมีอุยชุดว่ายน้ำมีโทคิชุดว่ายน้ำมีอลิสึชุด maid ที่ผมทำคลิปอลิสึชุด maid ไม่ออกมาออกตู้นี้ <laughs> ซากุระโกะเนี่ยคือผมแบบคือเห็นแบบครั้งแรกก็ เอ่อมันไม่ใช่ตู้แบบคือจำได้ไหมตู้เอ่อโทคิกับเอ่อตู้อลิสึชุด maid มันไม่ได้เป็นตู้ limited เหมือนตู้นี้นะครับเพราะว่าตู้นั้นมันเป็นตู้ธรรมดาตู้ธรรมดาผมไม่รู้ว่าผมตอนนั้นผมอยากทำคอนเทนต์อะไรผมก็เลยมาทำบัวไข่ สุ่มโทคิกับ อลิสึชุด maid ก็ไม่ดอกแต่มาออกตู้นี้มาออกตู้อุยกับฮานา กับฮินาตะ ก็ผลประกอบการครับได้ฮินาตะฉบับ ตรงเป๊ะตรงเป๊ะสองร้อยโล <laughs> นะฮะก็ ให้ทีมนะครับคอมเมนต์ว่า PALMGOD สองร้อยโลนะครับ PALMGOD สองร้อยโลนะจ๊ะคอมเมนต์วันนี้นะครับคอมเมนต์คลิปนี้ เนาะตอนนี้หกโมงสามสิบแปดนาทีอัดมาประมาณสิบสามนาทีนะครับอยากรีวิวให้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก็แล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยว ผมขออัพเอ่ออุยชุดว่ายน้ำให้ถึงเลเวลของผมก่อนนะฮะประมาณเลเวลห้าสิบแปด เนี่ยห้าสิบแปดนะครับห้าสิบแปดก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีครับเดี๋ยวตอน test ให้ดูเลยก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาอธิบาย skill กันก่อนนะครับผมนะเพราะว่าลืมอธิบาย skill นะ skill อี เอ็กซ์ skill ค่า point คาเฟ่นักเกาะล้างนะครับใช้คอร์สสี่เนาะ ย้ายฝ่ายเรา ในรัศมี รอบตัวสี่เป้าหมายมาตำแหน่งที่อุยอยู่ และเพิ่มประสิทธิภาพเจาะเกราะ สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยกเว้นตัวเองเป็นระยะเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วิอ๋อเป็นตัว buff ตัว buff skill เจาะเกราะนะครับเป็นตัว buff skill เจาะเกราะนั่นเอง ถ้าไม่ผมพูดไม่ผิดนะ buff พวกมิกะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเนี่ยมิกะอ่ามีเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ผมมีตัวเอ่อเจาะเกราะห้าดาวด้วยนะจริง ทุกคนไม่เชื่อผมสิ นี่ เนี่ยถ้าผมแบบเอาสามตัวเนี้ยไปลงเล่นด้วยกันเนี่ย พวกเนี้ยสามตัวเนี้ยจะไปหาอุยทันทีนะครับแล้วก็ buff ให้กับตัวเองเป็นระยะเวลาประมาณสี่สิบห้า วิใช่ปะ ใช่ไหมถ้าผมถ้าผมฟังไม่ผิดนะ ใช่ buff เป็นระยะเวลาสี่สิบห้าวิ อันนี้อะไรเนี่ย เมื่อได้รับเบาะแสครบสามอันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการพิเศษกระจกกรอบ อ๋อ ก็จะ buff ภาพ ประสิทธิภาพพิเศษเจาะเกราะเพิ่มอ๋อ เป็นตัวเอาไว้ลง raid boss ดีๆนี่เองลง raid boss รอบหน้าดีๆนี่เองนะฮะ โอเคประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะสำหรับอุยชุดว่ายน้ำ เล่าแค่นี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้าไม่ไม่ไม่มารีวิว เดี๋ยวเอาลองเดี๋ยวผมจะลองเอาไปใช้จริงแล้วผมจะมาเล่าให้ฟัง นะฮะ เอ้ยสิบหกนาทีห้าสิบห้า เที่ยง ทุยหกโมงสี่สิบเอ็ดนาที ไฮ้เกลือก็เกลือ โรคไตยังเข้าอีกอ่ะ โอเคหมดคอนเทนต์สำหรับคลิปวันนี้แหละถ้าหากทุกๆคนชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะฮะช่อง เอส เอส Lane ทู PALMGOD CH แล้วเราจะมาเจอกันใหม่กับคลิป Blue Archive ครับ สำหรับวันนี้ผม PALMGOD ขอตัว ลาไปก่อนแล้วก็ไปนอนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วเจอกัน